ไม้ประปานะครับหยอดเอาตามหลุม
แท้นะครับ อันนี้จะเป็นสูตรนวดพิเศษนะครับ สูตรนวดพิเศษนะครับ
นี่ครับ
โดนแล้วครับ โดนแล้วครับ โอ้โห ติดปลานะครับ โอ้ยไซส์สวยครับ ประมาณครึ่งโลได้นะครับ
ตรงอันนั้น
อ้าปากมันอ้าปาก เดี๋ยวว่างปล่อยมันก่อนให้มันหุบปากก่อน ฮึบ โอ้โห จับปลาโซ่หน่อยครับ สุดยอดมากครับ ใช้ประมาณครึ่งโลได้นะ โอ้ใช้สูตรไหนครับเนี่ย
สูตรเหลวครับ
สุดยอดนะครับเหยื่อช่างนบนะครับ สุดยอดเลยครับ
สวยมากครับ มิดคอเลยครับ
สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่างนบ Channel นะครับ วันนี้เรามาตกปลากดกันนะครับ3คนกำลังจะลงเรือกันนะครับ ดูที่ท่าลงนะครับ
ใจมันตรงอยู่
ชันมากลาดชันมากครับ ประมาณ15 เมตร 20 เมตรได้นะ โอเคนะครับ <coughs> ครับวันนี้เราก็ลงมาถึงหมายแล้วนะครับ ตอนนี้เวลาประมาณทุ่มหนึ่งนะครับ อ้าวต่อแล้วครับต่อแล้วครับพี่น้องครับ มาแล้วจ้ะ แรกนะครับ มา กำลังมานะครับ มาเด้อ
ว่ากังหูซึกยุ่น
โดนแล้วครับไปสองครับ ขึ้นเรือนะครับ สายสวยมาแล้วครับผมพี่น้อง เหยื่อนวดสุดยอดนะครับตัวนี้นวดพิเศษนะครับ โดนครับวายนี้ครับบอกแล้วนะ ของแท้ครับ สูตรนวดพิเศษนะครับตัวนี้ครับ ครับแต้มที่3นะครับ ครับแต้มที่3นะครับ ท่านเหียเบิดบ่ อย่างนี้ด้วยนะ ห่วย ได้เถื่อนแล้วนี่ โอ้ขั้นตกน้ำ โดดติดอีกแล้วครับ ของแท้นะครับ
บ่ตอดเลย
เป็นดำหยังจ้ะวะ เห็นไหมครับ
ต่อก็คือหอดดี
ลงไปไกลๆเบิ้ง ท่านวันบ่ทันมาหอดนะ ลงไปจักหาเมตรเบิ่งเถี่ย มาหอดอีดีเพราะวันอยู่ก้นถุงเนี่ย นี่มาแล้วเอามาแล้วครับโอ้หลุดแล้ว โอ้ยหลุดยังเว้ย แต่ละมันคือบ่แล่นบ่หยัง อ๋อใส่งามอยู่เด้นี่ มันกินค่อยๆเลย
เงียบแห้งอยู่ปลาเพิ่น ตัวเทื่อเดียวจะลูก แต่กลัวมันก็ลงดินอยู่มันไหลไปผมก็ลงดิน
มันเข่าบ่ อยู่ไกลๆมันอยู่ห่างถุง แต่ให้ยองโยนไปไกลๆสัก5 เมตร
คือ
บ่ต่อเลย
แต่มันกินของเจ้ามันดูดไปเลยเนาะ ขั้นโกงของหลวงไปเลย
แม่นดูดเลยเด้ ดึงนะครับโอ้โห
เขามาหาเขาเนี่ยติเหรออยู่หน้าค่ายตชดนี่
โดนนะครับ
คือของ เดี๋ยวมื้ออื่นเวลาขึ้นเท่าทันโตอยู่ดอกพากันขึ้นจักโมง
เช้าเนี่ย
อุ้ย แหม
ที่แรกก็บ่ว่าเว้ย
ฮะ เพิ่นก็สิบ่ฮู้คือกันเขาก็สิโทรมาบอกเพิ่นหลังแลงๆ
เก็บเทื่อดิเก็บ อันนี้
ภาษาอังกฤษนะ
เออเก็บขี้ยาง
คนบ่พอบ่เด้
อืม
โดนแล้วครับ
มันเป็นขั้นไปสิลง
ไหวครั้งหนึ่งเกือบตกน้ำเลย
โอ้เพิ่น ดูดกูดลงไปเรื่อยได้ยังวะของเฮาติ๊กติ๊ก
เอาละครับ
ติ๊ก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 ปากกะแยงยังวะ
เลือกโอ้แม่นบ่เป็นปลากระแยงเด้ บ่มีบ่เคยได้ปลากระแยงเทื่อ
โอ้อัน
มีแต่ปลากดกับปลาอันตะเพียนหางแดง ปลาอีแตงโมบ่เฮ้อ
หลาย
ปลาบักม่วงปลาเก็ด
บ่แล้วปลาตะเพียน
ปลาตะเพียน
ปลาตะเพียนหางแดง
กินด้วยกัน
กินเบิดทุกปลา แทบสิทุกปลา
ฮัลโหล เออ แม่มาหับติล่ะ
มาถือว่า
โอ้ยเทื่อเพิ่นสิขึ้นเดี๋ยวกำลังลงมันบ่ทันได้ไปไกลเดี๋ยวเขาสิขึ้นไปเพิ่นมาหับเขาหน้าตชด.ทางไปบ้านบักโอ เออบักโอเพิ่นก็อยู่สองคนอยู่มีหมู่อยู่ดอกเดี๋ยวมื้ออื่นจั่งสิมาเอาเรือขึ้นซอยเพิ่น
เรือ
จัดแล้วครับพี่น้องครับไซส์ประมาณ 5-6 ขีดนะครับ ตรงนี้นะ จะประมาณ 5-6 ขีดครับ ตัวนี้เป็นสูตรนวดพิเศษนะครับ ตรงนี้นะครับ โอ้สุดยอดนะครับ นี่ครับ 5-6 ขีดนะครับ กว่าจะได้นะครับติด ต้นมะยราบนะครับ สุดยอดครับ สุดยอดครับ นี่ครับ ยัดลงคุไม่ได้ไม่เข้าเลยครับ ส่งผม เอ้าติดแล้วครับ นี่คลิกหน่อยแม่นะ ว่าแต่มัน ช่วง โดนแล้วครับมานี่โดนแล้วครับ สดๆร้อนๆนะครับ โอ้ไซส์สวยนะครับ โอ้โหไซส์ประมาณ2 ขีดนะครับ เยี่ยมครับเหยื่อช่างนก โดนนี่แล้วครับโดนอีกแล้วครับผม โดนนะครับ อ้าวโดนสองคันซ้อนนะครับของผมก็โดนนะครับ อ้าว โดนแล้วนะครับ
นะครับ
เต็มๆ ปลามาแล้วนะครับ
สองตัวพร้อมกันครับ
โอ้สุดยอดนะครับ
เหยื่อช่างนบ ไม้ประปานะครับหยอดเอาตามหลุม
แท้นะครับ อันนี้จะเป็นสูตรนวดพิเศษนะครับสูตรนวดพิเศษนะครับ
นี่ครับ กดหยุดเลยป่ะ ฮะ กดหยุดเลยเนาะ
โดนแล้วนะครับ จัดอีกแล้วนะครับผม ไปประมาณ3 ขีดนะครับ ทีนี้จัดสูตรพิเศษอีกแล้วครับ สูตรพิเศษนะครับนวดพิเศษนะครับ